สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง Kom CoRn Channel ใน part ของปฏิกิริยาเคมีเคยบอกไว้ว่าจะ ทำปฏิกิริยาเคมีให้ดู ฉะนั้นวันนี้ เกริ่นๆนำแล้วกันผมซื้อสารเคมีและอุปกรณ์เครื่องมือมาบางส่วนนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ห้องปฏิบัติการเคมีของโรงเรียนนะครับอ่ะสิ่งที่ผมซื้อมาอันนี้คือโลหะโซเดียมขวดแค่นี้นะครับ หาซื้อยากมากสาเหตุที่ผมยังไม่ทำคลิปสักทีเพราะว่าผมหาซื้อตัวนี้ไม่ได้สุดท้าย ไปเจอร้านร้านหนึ่งเขาขายมาโซเดียมอ่ะเดี๋ยวทำอะไรกับโซเดียมบ้างกันนะครับอุปกรณ์ที่ซื้อมามีอะไรบ้างสองถุงนี้นะครับ หยิบมาก่อน อันนี้คือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอทานอล นะครับก็ เดี๋ยวเกี่ยวยังไงกับโซเดียมค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับต่อไป อันนี้ ยังไม่ได้แกะเลยนะครับฟีนอฟทาลีน indicator ฟีนอฟทาลีน อ่ะ ต่อไปครับ ตะเกียงแอลกอฮอล์ ซื้อมาได้ใช้หรือเปล่าไม่รู้ซื้อไว้ก่อนอ่ะโอเคหมดไปแล้วถุงแรกมาดูถุงที่สอง cylinder หรือกระบอกตวงอันนี้ไซส์ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับ ใช่ไหมใช่ อ่ะ แต่รู้สึกว่ามันใหญ่แปลกๆนะครับอันนี้ เท่าไหร่เอ่ยหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับ cylinder เหมือนกันเป็นกระบอกตวง อืมต่อมา dropper สามอัน ที่คีบ เป็น ไม่มั่นใจว่าเป็นสแตนเลสไหมนะครับแต่ว่าโอเคน่าจะ หรืออาจจะเป็นเหล็กชุบโครเมียมก็ไม่รู้อ่ะโอเคตัวนี้ ต่อไป บีเกอร์ ห้าร้อยมิลลิลิตร แล้วก็มีบีเกอร์ขนาดเท่าไหร่เนาะอันนี้หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับยังไม่ได้แกะนะ บีเกอร์ห้าร้อย เทอร์โมมิเตอร์อ่ะเทอร์โมมิเตอร์แกะให้ดู ยึบ อ่ะเทอร์โมมิเตอร์นะครับ ก็ราคาเท่าที่หาซื้อได้ นี่บีเกอร์นะครับบีเกอร์ อ่ะบีเกอร์นี่คือทั้งหมดทั้งมวลที่ผมซื้อมาแล้วเตรียมทำปฏิกิริยาให้ท่านได้รับชม เป็นซีรีส์ของโซเดียมนะครับโซเดียมจะทำอะไรยังไงบ้างรอติดตามรับชมกันก็แล้วกัน บอกไว้ก่อนว่าอุปกรณ์ผมซื้อมามันอาจจะยังไม่ครบผมก็อาจจะมีการหยิบยืมอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือของทางโรงเรียนเน้นว่าผมจะใช้เครื่องไม้เครื่องมือของทางโรงเรียนในเครื่องไม้เครื่องมือที่ไม่ใช่ อุปกรณ์ที่สิ้นเปลืองนะครับสามารถใช้ได้หลายรอบเช่นเครื่องแก้วอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นสารเคมีหรือเป็นอะไรเงี้ยผมจะจัดซื้อเองไม่ใช้ของทางโรงเรียนนะครับให้เข้าใจรับทราบตรงกันเผื่อมีดราม่าว่า ทำ channel ตัวเองแล้วไปเอาอุปกรณ์โรงเรียนมาใช้นะครับก็ขออภัยว่างบประมาณมีน้อยก็ใช้ซื้อที่จำเป็นแล้วก็อันไหนหยิบยืมโรงเรียนได้ก็ใช้ตามนั้นส่วนปฏิกิริยาจะเป็นอะไรยังไงพบกันกับคมคอนกับเคมีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เรียกน้ำย่อยสำหรับหลายๆคนที่รอติดตามการทดลองเคมีอยู่ ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ เก็บก่อน